What does AEC stand for? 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 ASEAN EC Economic Community. Thank you. วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการถามว่าอะไรคืออะไรก็คือ What does AEC stand for? ถามเกี่ยวกับ ว่า a c คืออะไรก็คือ What does AEC s t a n d f o r แล้ว a c คืออะไร,รอาจารย์ไลอันก็ตอบว่าคือ Asian Economic Community ก็คือย่อตามตัวของมันก็คือ AEC สำหรับวันนี้ก็ And that's easy English